พระภูริทัตตะผู้บำเพ็ญศีลบารมี พระธิดาของพระเจ้าพรหมทัตพระนามว่า พระนางสมุทชา ได้อภิเษกสมรสกับพญานาคผู้แปลงกายเป็นมนุษย์ชื่อทัตตรส กษัตริย์แห่งนาคพิภพ มีพระโอรสด้วยกันสี่พระองค์คือ สุทัศนกุมาร ทัตตกุมาร สุโภคกุมาร และอริฏฐกุมาร เมื่อพระโอรสเจริญวัย พญานาคทัตตรสได้แบ่งสมบัติในนาคพิภพให้ปกครองกันคนละส่วน ทัตตกุมารไปเฝ้าพระบิดาเดือนละสองครั้ง ส่วนพระโอรสอีกสามพระองค์เฝ้าแค่เดือนละครั้ง ด้วยสาเหตุที่ทัตตกุมารฉลาดกว่าจึงสนองงานได้มากกว่า ครั้นท้าววิรูปักษ์พาพวกนาคขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทัตตกุมารตามเสด็จไปด้วย ในเวลานั้นเหล่าเทวดาแก้ข้อสงสัยของพระอินทร์ไม่ได้ ทัตตกุมารจึงอาสาแสดงความสามารถ ทำให้พระอินทร์โปรดปรานและประทานชื่อให้ว่า ภูริทัตตกุมาร แปลว่า กุมารผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน และเมื่อได้ไปเห็นสวรรค์ ภูริทัตตกุมาร มีความรู้สึกอยากเกิดเป็นเทวดาที่ได้อยู่บนสวรรค์บ้าง เมื่อเคยได้ทราบว่าจะไปเกิดเป็นเทวดาต้องรักษาศีล ภูริทัตตกุมารจึงกราบทูลอนุญาตพระบิดาพระมารดาและพระชายาขึ้นมารักษาศีลอยู่ที่โลกมนุษย์ ภูริทัตตกุมารรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัด อธิษฐานจิตไว้ว่า หนัง เอ็น กระดูก เลือดของเรา หากใครต้องการก็จงเอาไปเถิด เราจะไม่หวงไม่ป้องกัน ยินดียอมสละให้ ภูริทัตตกุมารจำศีลอยู่ที่นั่นเป็นปกติสุขเสมอมา มีพรานเนื้อสองคนพ่อลูกมาจากเมืองพาราณสีออกล่าเนื้อมายังริมแม่น้ำยมุนา ครั้นถึงบริเวณที่ภูริทัตตกุมารจำศีลอยู่ ก็พบรอยเท้าสัตว์นานาชนิดลงไปกินน้ำในแม่น้ำจึงซุ่มดูอยู่ พรานสองพ่อลูกได้ยินเพลงบรรเลง จึงทราบว่ามีพวกนาคมาถวายสักการะแด่ภูริทัตตกุมาร ทั้งสองจึงเข้าไปหาภูริทัตตกุมาร แล้วถามถึงเรื่องราว ภูริทัตตกุมารเล่าความเป็นมาด้วยท่าทางที่เป็นมิตรต่อพรานทั้งสอง แล้วจึงส่งพรานทั้งสองพ่อลูกไปนาคพิภพทางสายน้ำวน ครั้นมาถึงนาคพิภพ ทั้งสองได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ส่วนภูริทัตตกุมารก็เสด็จกลับไปจำศีลอยู่ที่เดิม ต่อมา มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อพราหมณ์อาลัมพาย ได้เรียนเวทมนต์การจับงูมาจากฤาษีตนหนึ่ง อำนาจมนต์ช่วยให้ได้แก้ววิเศษมาจากพวกนางนาค พราหมณ์เดินไล่มนต์มาเรื่อย มาจนพบพรานพ่อลูก พรานพ่อเห็นลูกแก้ววิเศษ เกิดอยากได้จึงขอแก้ววิเศษจากพราหมณ์ ฝ่ายพราหมณ์ก็ยินดี แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน คือให้บอกที่อยู่ของพญานาค ฝ่ายพรานลูกไม่พอใจที่บิดาอกตัญญู จึงหนีไปบวชเป็นฤาษี เมื่อพราหมณ์ถึงที่อยู่ของพญานาคตามต้องการแล้ว พรานพ่อ ก็ได้แก้ววิเศษจากพราหมณ์ แต่แล้วแก้ววิเศษก็ได้พลัดหลุดจากมือของเขาจมหายไปในนาคพิภพ พราหมณ์อาลัมพายทำพิธีร่ายมนต์จับภูริทัตตะ ทำให้พญานาคภูริทัตตะเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่พยายามข่มใจไม่โกรธเพื่อรักษาศีลไว้ พราหมณ์จับภูริทัตตะนาคใส่ถุง ผูกเถาวัลย์แล้วตะเวนไปตามที่ต่างๆเพื่อจัดแสดง ให้พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรอยู่ที่ประตูเมือง ขณะนั้น สุทัศนกุมารพี่ชายปลอมตัวเป็นฤาษี และนางนาค อัจจมุขีแปลงเป็นลูกเขียด สุทัศนกุมารจึงท้าทายพราหมณ์ให้นำภูริตนาคมาสู้กับเขียดของตน พราหมณ์รับคำท้าแล้วเขียดก็คายพิษมาสามหยด บนฝ่ามือฤาษีแปลง ไอพิษได้ถูกผิวหนังของพราหมณ์ ทำให้กลายเป็นโรคเรื้อนทันที พราหมณ์ตกใจกลัวจึงยอมปล่อยพญานาคภูริทัตตะ เมื่อพญานาคภูริทัตตะได้รับอิสรภาพแล้ว ก็แสดงฤทธิ์แปลงร่างเป็นมนุษย์ มีเครื่องทรงสวยงาม ด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีขั้นสุดยอดแม้จะถูกทรมานจนปางตาย ก็ไม่ทำร้ายต่อผู้ที่ทรมานนั้น ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีเมื่อทรงทราบว่าพญานาคเป็นพระโอรสของพระนางสมุทชา ผู้เป็นพระคินีของพระองค์ก็ดีพระทัย ทรงโอบกอดหลานด้วยความยินดี หลังจากนั้นจึงแยกย้ายกันกลับนิวาสถานของตน